โอ้โหเนี่ยนี่คือ ดอกไม้สวยๆนะที่บานหน้าหนาวนะ ดอกไม้สีเหลืองๆเนี่ยทราบไหมเอ่ยว่าดอกอะไรนะ เป็นไงสวยงามไหม อันนี้คือดอกอังกาบหนู ก็เป็นดอกไม้ที่ ทำให้ช่องน้าเล็กนี้แจ้งเกิดนะ สมุนไพร ชิ้นแรกนะที่ ช่องกิตนัยสารพีนี้แจ้งเกิดอย่างเป็นทางการ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
นี่แหละครับคือสมุนไพรที่ปลูกอยู่ในสวนของน้าเล็กฮะ นี่คือต้นอังกาบหนูนะก็เป็นสมุนไพรที่ เกี่ยวกับเรื่องของการรักษาโรคมะเร็งนะที่มีชื่อเสียงมาเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วนะเนี่ย น้าเล็กก็ถ่ายดอกของเขาไว้อย่างนี้แหละนะ นี่คือดอกไม้สวยๆแต่ปรากฏว่า ผ่านมาวันหนึ่ง ชื่อเสียงของ อังกาบหนูโด่งดังเรื่องของรักษามะเร็งโอ้โห คลิปของน้าเล็ก จากที่พาชมดอกไม้เฉยๆตอนนั้นพุ่งกระฉูดไป 3-4 หมื่น ภายในวันสองวันนะ และหลังจากนั้นก็คือ ทุกคนก็รู้จักช่องของกิตนัยสารพีนะ นี่แหละไม้ต้นตอที่ทำให้น้าเล็กแจ้งเกิดอย่างเป็นทางการนะ ลักษณะของเขาก็คือเนี่ย คล้ายๆกับใบ ทองพันช่างนะแต่ว่าเขามีหนาม นะเนี่ย จะมีหนามนะ ก็ขยายพันธุ์ได้ง่ายฮะนะโดยการเพาะเมล็ดหรือว่าการปักชำ นี่แหละสมุนไพรดีๆนะที่ใช้ในการรักษามะเร็งนะเดิมทีพวกนี้จะมาจากทาง ประเทศแถบอินเดียนะที่เขาใช้ในการรักษาเกี่ยวกับเรื่องของ ไข้หวัดนะ ไข้ไอเจ็บคอมีน้ำมูกเนี่ย นี่แหละฮะ ถือว่าเด็ดเลยนะ ในการไปต้มดื่มหรือไปเคี้ยวกินสดนะ มี แผลที่ในปากเนี่ยก็เคี้ยวกินสดได้เลยนะ จะช่วยรักษาแผลในปากได้ หรือบางคนที่ส้นเท้าแตกนะ ก็สามารถที่จะเอา ใบของเขาเนี่ย ไปบดขยี้แล้วก็ เป็นน้ำแช่เท้านะทำให้ เรื่องของส้นเท้าแตกนี่หายไป คือรสชาติของพวกนี้มันจะขมนะ บางคนก็เอาไป จิ้มลาบนะกินรสขมเนี่ยโหถือว่ารสเด็ดนะเล็กลองชิมดูแล้วโหขมมากๆนะ ไม่ไหว <laughs> น้าเล็กคงไม่ชอบขมอะไรมากมายขนาดนั้นนะ ขมจนติดคอเลย แต่ว่าทั้งมีรสชาติเผ็ดๆด้วยนะ นี่แหละฮะคืออังกาบหนูครับผม ก็มีปลูกเก็บไว้ในสวนเรานะเป็นสมุนไพรชั้นยอดนะก็เก็บมาให้ชมกันฮะ ครับผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องจิตในสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผมสวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพามาชม ดอกไม้สวยๆนะก็เป็นดอก ของสมุนไพรนะที่ชื่อว่า อังกาบหนูนะ ก็เป็นสมุนไพรที่ มีชื่อเสียงโด่งดังเมื่อ หลายปีที่ผ่านมานะ เกี่ยวกับเรื่องของการรักษาโรคมะเร็งนะ ที่โด่งดังที่จังหวัดสุโขทัย ตอนนั้นถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ทำให้ อังกาบหนูนี่โอ้โหขาดตลาดนะ แล้วก็ ราคาแพงมหาศาลนะ แล้วในที่สุด วันหนึ่งมันก็เงียบเหงา <laughs> เนี่ย อังกาบหนูฮะนะพามาดูกัน